คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เด่นในเรื่องของการกินการดื่มการอยู่นิ่งอยู่ติดกับที่มีความสุขมากๆ แล้วก็อาจจะมีคนนั้นคนนี้เข้ามาขอคำปรึกษาก็ได้ การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่ามีรายจ่ายจุกจิกมีรายจ่ายให้รับผิดชอบเยอะ รายจ่ายเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอน แต่ถามว่าติดขัดไหมก็มองว่าไม่ได้ติดขัด เราสามารถเขาเรียกว่าอะไรบริหารการเงินได้ดี การงานอยู่ในช่วงรอคอยจังหวะรอคอยโอกาสรอคอยเวลารอโอกาสที่เหมาะสมที่จะลงมือทำหรือว่าจะเข้าไปทำคนโสดอยู่ในช่วงที่ไม่มั่นใจในตัวเองว่าฉันเนี่ยนะจะดีพอสำหรับใคร มันมีความสัมพันธ์ที่เล็งไว้หรือว่ามีอะไรที่เล็งไว้แต่ว่ายังไม่ได้ริเริ่มลงมือทำได้แต่จับตาดูได้แต่ส่องได้แต่มอง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันไม่ได้มีปัญหาแต่ตัวเราเองนั่นแหละเป็นผีบ้า <laughs> หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะอยู่ด้วยกันเจอกันทุกวันไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าพอห่างกันไม่ได้คุยกันแล้วก็แบบว่างั้นฉันขอถอยดีกว่า ฉันขอไม่เอาดีกว่า ฉันว่าไม่ work ว่ะฉันถอยแล้วอะไรอย่างนี้มากกว่า สุดท้ายคนมีคู่นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรอาจจะมีการเดินทางร่วมกันแล้วก็เด่นในเรื่องของการสื่อสารมากๆในสัปดาห์นี้